ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรพฤษภและก็กันย์นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีจากราศีประจำเดือนสิงหาคมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าที่ตำแหน่งตัวตนของคุณหรือตำแหน่งแรกของคุณกันครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะครับในตำแหน่งตนุหรือตัวตนของคุณนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้ของคุณนะครับคุณจะมีจิตใจในการที่จะฝักใฝ่ความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมาแต่จิตใจของคุณก็จะภาวะพะวงและก็มีความอึดอัดและกดดันซ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้แม้ว่าคุณอยากจะมีความสำเร็จก่อเกิดขึ้นก็ตามแต่คุณก็ยังมีเรื่องราวของความกังวลใจในหัวใจของคุณเกิดขึ้นนะครับมันมีเรื่องราวให้คุณต้องคิดหรือว่าต้องตรึกตรองอยู่นะครับหรือว่ากดดันอะไรบางอย่างแต่ก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ภาพรวมของมันก็เป็นไปในทางด้านบวกหรือว่าจะมีจุดของความสำเร็จอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณในเดือนนี้แม้ว่าจะไม่ค่อยราบรื่นหรือก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการเงินของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งการเงินนั่นหมายความว่าครับในเดือนนี้คุณอาจจะมีภาวะจิตใจที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับการฝืดเคืองด้านการเงินเกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดความกังวลความเครียดหรือว่าเรื่องราวตึงเครียดเกี่ยวกับการใช้จ่ายของคุณที่ค่อนข้างจะฝืดเคืองหรืออาจจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาเกี่ยวกับการเงินการเงินที่คุณรอคอยอยู่ยังมีอุปสรรคการเงินที่คุณคาดหวังยังไม่ก่อเกิดนะครับหรือถ้าเกิดคาดหวังอะไรมาก็อาจจะได้มาเพียงแค่เล็กเพียงแค่น้อยต่ำกว่าที่เราคาดต่ำกว่าที่เราคิดนั่นเองครับฉะนั้นครับบอกได้เลยว่าสถานการณ์การเงินของคุณในเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับทำให้คุณมีเรื่องราวของการที่ต้องคิดเยอะคิดมากก่อเกิดขึ้นเกี่ยวกับความกังวลใจเกี่ยวกับการเงินของคุณนั่นเองครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ยังเชื่อว่าคุณก็จะสามารถที่จะมีจุดดีๆก่อเกิดขึ้นได้ครับจากองค์ประกอบหลายๆอย่างในไพ่ต่างๆที่ค่อนข้างไปในทางด้านบวกหรือส่งเสริมในเรื่องราวของชีวิตของคุณให้มีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสังคมเพื่อนฝูงของคุณกันบ้างนะครับในเดือนนี้ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่าตัวของคุณอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับในสังคมนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คุณปลีกวิเวกออกมาหรือคุณไม่อยากข้องเกี่ยวหรือว่ายุ่งกับใครเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นั่นเองครับมันเป็นลักษณะของการที่คุณอยากจะใช้ชีวิตตามลำพังไม่อยากวุ่นวายกับใครนะครับเพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างอึดอัดกับการที่ต้องพบเจอกับผู้คนมากมายนั่นเองเรียกได้ว่านะครับถึงแม้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาก็ตามนะครับแต่คุณก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าคุณเองก็มีความสุขกับการที่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครคนอื่นนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของครอบครัวของคุณกันบ้างนะครับในเดือนนี้ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับครอบครัวของคุณในช่วงเวลานี้จะมีเรื่องราวของการสามัคคีกันเป็นอย่างดีจะมีเรื่องราวของการที่มีแต่สิ่งดีๆมอบมาให้กันและกันนะครับเรียกได้ว่ามีความห่วงใยซึ่งกันและกันจะมีแต่เรื่องที่จะทำให้คุณนะครับมีความสุขกับครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกังวลใจเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าในเดือนนี้คุณจะได้รับการคลี่คลายหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับครอบครัวจะสามารถที่จะคลี่คลายไปในด้านบวกมากขึ้นกว่าเดิมจะมีความเข้าอกเข้าใจกับคนในครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากันอยู่ก็จะมีโอกาสได้คืนดีกันกับคนในครอบครัวของคุณนะครับฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเริ่มมีจุดดีๆก่อเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับชีวิตคุณและครอบครัวนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าการเริ่มต้นของคุณจะก่อเกิดเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับเปรียบเสมือนกับการที่คุณจะได้รับการยกย่องหรือว่าได้รับการเชิดชูจากใครบางคนที่จะสนับสนุนคุณเกิดขึ้นฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเริ่มงานใหม่ไม่ว่าจะเริ่มธุรกิจใหม่หรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับในเรื่องราวของการทุกๆการเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นจุดที่ดีๆก่อเกิดขึ้นมาจะมีคน support ดูแลโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยเกื้อกูลคุณให้ก่อเกิดนะครับความสำเร็จเกิดขึ้นในการเริ่มต้นครั้งนี้นั่นเองครับฉะนั้นต้องบอกได้เลยครับว่าการเริ่มต้นของคุณนะครับในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มต้นอะไรต่างๆก็ลุยได้เลยนะครับในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีความราบรื่นเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆของคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะครับเขาบอกว่าแม้ว่านะครับคุณจะได้พบเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จริงนะครับแต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถเห็นทางออกของมันเกิดขึ้นได้นะครับจากการที่ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าแสงสว่างที่รอคอยคุณอยู่หมายความว่าทางออกที่คุณจะต้องค้นเจอนะครับหรือว่าจะมีเรื่องราวที่คุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นะครับเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นั่นเองฉะนั้นเรียกได้ว่าในเดือนนี้แม้จะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาให้ฝ่าฟันแต่คุณก็สามารถแก้ทุกๆปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องของความรักของคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าสำหรับใครที่ยังโสดอยู่บอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ถูกใจแต่ว่าการที่คุณคบหาในครั้งนี้มันกลับกลายเป็นการคบหาที่มีเงื่อนงำอยู่ครับมีเรื่องราวของการแอบแฝงอยู่มีเรื่องราวของการแอบซ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหามือที่สามหรือปัญหาที่เรียกว่าแอบแฝงหรือว่ามาด้วยความที่แบบไม่จริงใจสักเท่าไหร่ที่เข้าหาคุณนะครับต้องบอกได้ว่าคนที่ยังโสดอยู่จะต้องระมัดระวังในการคบหาให้เป็นอย่างดีนะครับถ้าให้ดีนะครับหลีกเลี่ยงเดือนนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจหรือว่าเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความทุกข์ใจก่อเกิดขึ้นมานะครับหรือว่าจะมีความไม่ชัดเจนในชีวิตของความรักของคุณเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับ ส่วนสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับต้องบอกได้ว่าคุณจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องราวของการที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามเกิดขึ้นหรือนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่ค่อยเข้าอกไม่ค่อยเข้าใจกันและกันเกิดขึ้นนะครับจากการยุยงปลุกปั่นหรือว่าจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีมือที่สามเข้ามาสู่ความรักของคุณทำให้ความรักของคุณปั่นป่วนเกิดขึ้นได้มีความหึงหวงเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะเดือนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นความรักของคุณในเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของสุขภาพและโรคภัยของคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นก็บอกว่าคุณจะต้องระมัดระวังสำหรับใครที่เดินทางทางน้ำเพราะอาจจะมีเรื่องราวของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับเรื่องราวของทางน้ำต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับการเดินทางเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครเดินทางทางน้ำบ่อยๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการเดินทางนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะต้องระมัดระวังโรคเกี่ยวกับทางน้ำนะครับก็คือเหมือนกับว่าโรคฮ่องกงฟู้ดหรือว่าน้ำกัดเท้าอะไรต่างๆก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีจุดเกี่ยวกับในเรื่องราวของทางน้ำที่จะส่งผลเกี่ยวกับโรคภัยของคุณนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่เจ็บป่วยก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกว่ามีแสงสว่างแล้วครับที่จะทำให้คุณหายเจ็บหายป่วยเกิดขึ้นหรือว่าอาการดีขึ้นในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอาการแย่ก่อนหน้านี้หรือนะครับเรียกว่ามีเรื่องราวของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ก็จะมีโอกาสที่คุณจะคลี่คลายปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเจ็บป่วยหรือว่าจะมีการหายเจ็บหายป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับในเดือนนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องร้ายๆเรื่องดีๆก็มีอยู่ก็คือคนที่เจ็บคนที่ป่วยก็มีโอกาสหายเจ็บหายป่วยเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อสิ่งที่คุณคาดหวังในเดือนนี้กันบ้างนะครับว่าสำเร็จหรือไม่นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นจะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่นะครับแต่ว่าความสำเร็จนั้นยังไม่เสร็จสิ้นซะทีเดียวครับมันยังต้องสานต่อหรือว่ายังไม่จบนะครับเรียกได้ว่ามาแล้วนะครับครึ่งทางว่าครึ่งทางของความสำเร็จจะก่อเกิดให้คุณนะครับมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นจะมีคน support สนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีถ้าเกิดคุณเรียกร้องนะครับหรือว่าต้องการใครก็ตามให้ช่วยเหลือเพื่อที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้คุณก็จะได้รับโอกาสนั้นเกิดขึ้นนะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนการ support เกิดขึ้นให้คุณผ่านพ้นวิกฤตต่างๆหรือว่าทำให้เป้าหมายของคุณที่คาดหวังไว้สำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังหรือลุ้นอะไรอยู่ในเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์หรือว่าเริ่มสำเร็จเกิดขึ้นแล้วล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการงานของคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ด้านการงานของคุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งใหม่คุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการใหม่คุณก็จะมีโอกาสได้รับงานใหม่แล้วก็ได้รับพิจารณาเกิดขึ้นนะครับในเรื่องราวของเดือนนี้ฉะนั้นครับถ้าเกิดใครคาดหวังเรื่องอะไรต่างๆนะครับลุยไปเลยครับเพราะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานใหม่คุณก็จะมีโอกาสได้งานนั่นเองหรือนะครับจะเป็นลักษณะของการที่ถ้าเกิดคาดหวังตำแหน่งก็จะมีโอกาสได้ตำแหน่งเกิดขึ้นนะครับหรือว่างานของคุณถ้าเกิดคุณทำโปรเจกต์อะไรอยู่ก็ตามคุณก็จะได้รับการนิยมชมชอบจากเจ้านายหรือคนรอบข้างเป็นอย่างดีครับงานของคุณจะลุล่วงและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของโชคลาภของคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับเขาบอกว่าโชคลาภของคุณนะครับจะมาจากเลขเด็ดหรือว่าเลขดังนะครับเรียกได้ว่านะครับเลขเด่นเลขดังนะครับจะก่อเกิดทำให้คุณได้โชคได้ลาภซึ่งนะครับถ้าเกิดในโซเชียลของคุณมีการแชร์กันนะครับเกี่ยวกับการใครให้เลขเด็ดเลขดังอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากจุดจุดนั้นนั่นเองครับหรือใครบอกต่อคุณที่เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นเลขดังๆหน่อยนะครับคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จจากเลขเหล่านั้นเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณในเดือนนี้กันบ้างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเขาบอกว่าขอให้คุณนะครับมีความตั้งอกตั้งใจแน่วแน่และก็พร้อมจะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับขอให้คุณเตรียมพร้อมไว้ให้เป็นอย่างดีเพราะท้ายที่สุดแล้วทุกๆการเตรียมพร้อมของคุณหรือว่าการที่คุณนะครับมีจิตใจที่เข้มแข็งมากพอนะครับคุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆและก็สำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้เพราะเรียกได้ว่าภาพรวมของคุณค่อนข้างไปในทิศทางด้านบวกเป็นอย่างดีนะครับเรียกได้ว่าช่วงในจังหวะนี้ของคุณค่อนข้างมาดีเลยทีเดียวครับในเดือนสิงหาคมนี้ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเตรียมพร้อมในตัวเองเป็นอย่างดีครับวางแผนเป็นอย่างดียังไงคุณก็ไม่พลาดหรอกครับยังไงเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธาตุดินนะครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้นั้นชาวราศีธาตุดินนะครับมักจะได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานของคุณหรือใครที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมาแม้ว่าการเงินของคุณยังไม่สำเร็จผลสักเท่าไหร่ยังมีเรื่องราวของการที่จะต้องรอคอยเงินอยู่หรือว่ามีอุปสรรคด้านการเงินติดขัดเกิดขึ้นก็ตามแต่ว่าสุดท้ายคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในภาวะการเงินฝืดเคืองให้ผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่มังกรกันย์และก็พฤษภนะครับจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากกว่าเรื่องราวแย่ๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ